ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของแพนเค้ก เขมนิจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สืบสาวราวรัก รับบทอลิน หทัยแก้ว หรือลิน ประทีปแห่งแผ่นดิน ตอน ใครมาซื้อที่ รับบทนักศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลิกดินสู่ดาว รับบทรดาโพธิประจักษ์ไพ สายน้ำสามชีวิต รับบทแก้วประยงค์ สิริวกร หรือแก้ว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อภิมหึมามหาเศรษฐี รับบทองค์อิน อัครมหึมาสกุล หรืออิน เหลี่ยมเพชรกะรัต รับบทกะรัตกลิ่นช่อพวง ตุ๊กตาเริงระบำ รับบทอินทุอร อนันต์ไพศาล หรือหนูอิน พักรบพบรัก รับบทปริน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วิมานมังกร รับบทลัลล่า เทียนพิมุก คุณหนูเทวดา รับบทอลิส แอนโรมัน หมวยอินเตอร์ รับบทชญานุช จิตตินันท์ หรือนุช สู่แสงตะวัน รับบทลินิน สิริรัฐภาค หรือนิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพลงรักข้ามภพ รับบทนกยูงเกรียงไกร บ่วงหงส์ รับบทพิมลภัส พงษ์อัครราช หรือพิม บ่วงร้ายพ่ายรัก รับบทปารมี ชาญชัยจิตทรัพย์ หรือปาล์ม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตะวันยอแสง รับบทตะวัน ยอแสง เดชาบดินทร์ และดวงพรแม่ของตะวัน หรือยอแสง ด้วยแรงอธิษฐาน รับบทวรดาอัศวไกรสร อดีตชาติ และณัฐมนศิลปพิบูล ปัจจุบันชาติ เธอกับเขาและรักของเรา รับบทแป้งร่ำวรรัตน์ หรือแป้ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทวิภพ รับบทมณีจันทร์มโนวรรณ หรือเมนี่ และแม่มณี นางฟ้ากับมาเฟีย รับบทเมขลามณีแก้ว หรือเม น้ำ ตอนเขื่อนดิน รับบทนาขวัญ ภารกิจล็อกใจหนุ่มในฝัน รับบทแพนเค้ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พริกกับเกลือ รับบทจิตราวรรณ หักดิบ หรือจี๊ด ศีลห้าตอนรักพบแรก รับบทแพนภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พรมแดนหัวใจ รับบทอัปสรโสภิต เจริญโภคทรัพย์ หรือพิษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีกมงกุฎ รับบทตรีอัปสร พัชรการกุล หรือตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แหวนสวาท รับบทแม่พิษอดีตชาติ คุณพิษปัจจุบันชาติ แม่แพรวอดีตชาติ และแพรวพันธุ์ปัจจุบันชาติ ฝาแฝดอดีตชาติ รักเร่ รับบทวายูน อรรถโกมล หรือวา ป้าแฮปปี้ ชี้ท่าเยอะ รับบทปีสุข ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้า รับบทมีนา อาภารัตน์ หรือมีน รักที่แตกต่าง รับบทโบนัส หรือหมอโบ เถียนมีมี่ รักเธอชั่วนิรันดร์ รับบทแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ รับเชิญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ศรีอโยธยา รับบทบุษบาบัน หรือบุษบา สุภาพบุรุษนายร้อยจปร รับบทเจ หนังสั้น ดอกไม้แห่งรัก รับบทครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พยัคฆ์ร้ายสายสลับ รับบทพริ้ง สัมผัสเสียงมรณะ รับบทร้อยตำรวจเอกหญิงไอริน สอนกัลยา หรือผู้กองไอริน ศรีอโยธยาสอง รับบทบุษบาบัน หรือบุษบา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียกฉันว่าแม่ รับบทคุณครูทิชา เจนกิจโสภณ พจมานสว่างคาตา รับบทพจมานและแพนเค้กภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ รับบทณใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทะเบียนสมรส รับบทรุ้ง คืนหมีค่า รับบทส้มภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ๊ไฝยอดนักสืบ รับบทพราว สงครามเงิน รับบทเอริน เปลือกรักปมลวง รับบทโสมสุดา ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ